มาเล่นด้วยกันอยู่อ่ะปะคนมันน้อยอ่ะ
ชิงเฉียวเฉียว
เล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมนะชิวชิว
กูไม่เล่นปืนนะปืนกูมีกระสุน6นัดนะ
เลยพี่เล่นก็เหมือนไม่เล่นหรอก
ฮะ
รอมาหน่อยเว้ยหน่อยเว้ย
เฮ้ยมึงโดนปรับนะไอ้เปียก
เอาปรับเป็นคุยเลยสัตว์ไปเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
โอเคเพื่อน
นายกอยู่นะเปียกเขาบินดูนะ
อัดไว้ด้วยนะอัดไว้ด้วยนะ
เออ
โอเลกันเด้อ
ไม่ต้องไปถึงนั่นหรอกอ่ะ ว่าเล่นตรงเนี้ยมึงมาตรงนี้เลยมาทั้งตรงกว้างๆเลย เออมึงวัดเลย ให้เขายิงมาไม่เป็นไรเราก็วนอยู่ตรงเนี้ย
ขึ้นไปชุบบนเขา
ไม่ต้องไปล้วงนะ
ไม่ถ้ามันไปชุบไกลมึงไม่ต้องตามไปไกลก็ได้
เล่นเล่น
เพื่อนข้างหน้าลมมึงดันมาเหยียบเพื่อนด้วยนะเว้ย
ให้มันยิงเลยให้มันยิงเลย
เพื่อนข้างหน้าลมเยอะมึงดันมาเหยียบเพื่อนนะมึงรู้เรื่องว่า
ไม่ล้วงสุดนะไม่ล้วง
เราไหว
รออันนี้ไม่เบอร์ป่ะเนี่ยพี่เกตอยู่เหรอพี่เกต
เออ ไหน
รอได้ยินปะ
ได้ยิน
ใช่พี่อย่าตายบ่อยนะเว้ยพี่เกต
เฮ้ยบอกใครพูดอะไรอ่ะพี่เกตยิงตาย
ชุบเยอะนะเว้ยชุบเยอะนะชุบเยอะนะ
มา
ชุบเยอะนะชุบเยอะนะ
ขอไฟกันด้วยขอไฟกันด้วยนะ พยายามฟังเพื่อนด้วยพยายามฟังเพื่อนด้วย
เดี๋ยว
มาชนกลาง
ไม่ต้อง
เข้าไม้
มึงคุมเพื่อนที่ล้มดิมึงคุมเพื่อนที่ล้มเข้าไปดิ
ชนกลางชนกลาง
เอาเพื่อนดิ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 
ตาย
เพื่อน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 
ไปลมดิ โอ้ยพี่โตเกียวช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
เอาลมดิลมตายเอาลมดิตายเยอะตายเยอะตรงนั้นตายเยอะมากเอาลมดิเอาลมดิเอาลมดิ
ฮัลโหลดับเบิลเฮดมึงมองเพื่อนตรงกลางดิดับเบิลเฮดมอง
เฮ้ยมันจุกตรงหินดิมันจุกตรงหินดิเคสมาจุกตรงหิน
เคสเอาเพื่อนหน่อยเคส
ชุบไปกันแล้ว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 
ของให้ป้าเพื่อนเอาศพเป็นเพื่อน
ไม่มึงเห็นไหมมึงเห็นไหม
แล้วแคน
ด้วยด้วยด้วย
ชุบดิ
มายัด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 ชุบดิสับเพื่อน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 ชุบดิ
ติดตัวชูเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
สวยเจ็บสวยสวย
ตรงนี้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 
เป็นไม่ได้ทำไมเป็นไม่ได้เลยเป็นไม่ได้ตัวเลยเป็นไม่ได้ตาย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 
สวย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 
แคน
กูยังไม่คำเฮียเลยหมดแล้วไอ้เฮียกูขอฆ่าสักตัวนึงได้ไหม
ตาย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 
โอ้ย
ปิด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 เดี๋ยวเล่นข้างบนให้เดี๋ยวข้างบนหินนะ
เยอะไม่ต้องเล่นเยอะ
ขี่ลงมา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 
พี่โรอานพี่โรอานพี่โรอานจะตาย ยินยินยินไม้ออกดิไม้ออกดิ
เพื่อนไม้ออกกันไหมเพื่อน ไม่เล่นเพื่อน แล้วมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าแย่งเล่นดิอย่าแย่งไม้ไม่ต้องเข้าแล้ว ปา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 ไอ้ไปที่ไปลูกอื่นต่อปะลูกอื่นแล้วเหลือเก็บไว้เหลือเก็บไว้ปะ
พี่เกตตายป่ะพี่เกตตายป่ะดูพี่เกต
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายกูไม่ตาย
โอเคโอเค
ฆ่าไป3ตัว
โอเค
ปาปาปา ไอ้ปาปาไอ้ตัวเองไปลูกอื่นกันต่อลูกอื่นต่อปะลูกอื่นต่อ
ฝากชุบคน
ไป
เพื่อนอะ พี่เกตมังกรแดงมีสตอรี่คอกหมูนะคอกหมูนะ
ปาได้
มังกรแดง
ไปเข้าหมูไปเข้าหมูกัน
เข้าหมูเข้าหมู
เข้าหมูกันมันใกล้ใกล้ ไปเข้าหมูไปเข้าหมูเพราะมันใกล้ไปเข้าหมูกันไปเข้าหมูกัน
แตงมาแตงขึ้นแตงขึ้นเร็ว
เตวันนี้เมย์ไป2 คิว
แตงเขาฟรีเหมือนเดิม
จริงอ่ะ
ไม่ทำอะไรเลยน้องเก็บหมดแล้วโอ้
ข้อหมูข้อหมูข้อหมูของมังกรแดง
ชุบด้วยนะ
ไม่ต้องชุบ
ถึงแล้วนะถึงแล้วเหิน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 ปุ๊บถึงเลยนะ
ติดตามมาด้วย
เหินปุ๊บถึงปั๊บเลยนะเหินปุ๊บถึงปั๊บอุ้ยมีเต็มเลยโอ้โห
เยอะเหรอ
เขาทักกันเต็มเลยเขาทักกันเต็มเลย
เฮ้ยรอไม่ต้องไปได้ป่ะรอเพื่อนแป๊บนึง
เฮ้ยเขาเก็บป่ะ
รอดูไว้รอดูไว้
ยังไม่มีใครเก็บอาเทน่าประมาณ20
รอก่อนรอก่อนรอ
มีแก๊งสีฟ้าด้วยมีแก๊งสีม่วงด้วยมี3แก๊ง
ก่อนรู้กันก่อน
เฮ้ย
ก่อนรู้กันก่อน
ไปดูลูกเรานะเขากลับไปดูลูกเรานะ
ใช่เหรอลูกเราเก็บเสร็จพอดีอ่ะเชื่อดิ
ไงอ่ะ
นั่นนะผมเฝ้าอยู่พี่ผมเฝ้าอยู่
โอเคโอเค
มี3แก๊ง
ไหนเราถึงตรงไหนแล้ว
มาเข้าหมูดิมีสี่แก๊ง
ไม่ปลดล็อกกันนะ40 ปีนะ
ไปลูกอื่นไม่ได้นะ
ดูลูกอื่นก่อนไหม
ชิมังเยอะจัดเลยพี่
กูนะลูกเรายังไม่ได้เก็บนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฟังกูนะผมอยากให้ส่งสัก5 คนมายื้อไฟก็ได้หรืออะไรก็ได้
ไอเขานัวอยู่มึงเดี๋ยวกูไปดูลูกหน้าก่อนนะลูกหน้าขอไปดูลูกหน้าแป๊บนึง
เดี๋ยวเพิ่งลงนะมีแก๊งสีม่วงนะตรงนั้นนะ
แก๊งสีม่วงอีก
เราติดกันไวเกิน
ไอเราเก็บยังอ่ะของเราอ่ะ มันยังเก็บไม่ได้ใช่ปะ
พี่20 วิ
ชื่อขึ้น ชื่อมันจะขึ้นตรงทวิตอะว่าเก็บแล้วอะ
ไม่มันยังคูดาวอยู่
กูดาวเก็บอยู่พี่กูดาวเก็บอยู่
ถ้าเก็บแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมึงมานี่มีตี้เดียวมีตี้เดียว
เลยมาเลยมา
มาตรงกูมาตรงกู
เก็บแล้วมาหน่อยเลย
ตรงไอ้เนี่ย
ไปแล้วเอาพี่คิมลงไปแล้วพี่คิมลงไปแล้ว
มีคนเก็บแล้วกูต้องลงนะ
สนามวิบากสนามวิบากสนาม
ให้เขายิงก่อน
ไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนไปเล่น ตาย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 
เฮ้ยไปก่อนไปเอาก่อนไปทะลุไปเอาทะลุไปเอา
เจ๊ขัดให้พี่หน่อย
กันไว้นะกันไว้กันไว้
กัน
ไว้กันไว้กันไว้
กันดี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 
เสร็จแล้ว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 
จบแล้ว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 
แล้ว
เต้รถอยู่นี่
มันแม่งกันเข้าไม่ถึง
มัวเลยลูกได้เก็บอ่ะ อะไรวะ
ลุกเข้าเลยพระเอกนะเผื่อพี่ต้องเป็นพระเอกนะ
มากูเป็นพระเอกนะ
ข้อหมู
ไปไหน
ข้อหมูพี่ข้อหมูลูกท้าย
รอรวมก่อนได้ไหมเมื่อกี้ลงไปมันก็ไม่ทันอยู่ดีอ่ะ เขาเก็บแล้วเหรอ
เก็บได้แล้วเมื่อกี้
อันนั้นก็ไปเลยนะมันก็ไปเลย
มันไม่ไกลกันเอ้ยเดี๋ยวไปลูกข้าวหมูนะไปลูกข้าวหมูนะ
ไปดิไปดิ
แล้วนี่ ไม่จบหรอจบไปแล้วไม่ใช่ยังไม่จบ พร้อมกันได้ปะเมื่อกี้มัน
ตอนหน่อยเล่นโซนเดียวกันมาโซนขวาโซนขวา
เดียวกัน
โอ้สีขาวเยอะ
ลงด้วยกันก่อน
เขายังนัวอยู่เลยรอแป๊บนึงลงมารอตรงนี้ก่อน
ลงไปก็เท่านั้นลงไปก็เท่านั้น
มันอย่าเพิ่ง
เจงอย่าเพิ่งไอ้บอยกลับมาก่อนบอยกลับมาก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อนรอก่อน เออรอก่อนรอก่อนรอก่อนให้เขาเล่นก่อนให้เขาเล่นก่อนให้เขาเล่นก่อน อ่ะไอติมอยู่ป่ะติมอยู่ไหมติม ไอ้มึงมานี่ก่อนมันไม่เรียกฟิล์มมานี่ก่อนมานี่ก่อนไอติมมึงแจกเพนเลยให้ครบ10แจกเพนให้ครบ10เลย ไอเอดี แล้วกูแคส ไอ้เหี้ย เสียงหายหมดเลยเมื่อกี้นะ จบแล้วเหรอ โอ้โหจบละ ไอ้เหี้ย ได้ปะโก แคสดอยล็อก กูว่าแคสได้ยินกูปะได้ยินกูปะ เออเสียงมันหายว่ะไปเถอะ เตียงได้ปะ อ่ะ มีเพื่อนเราปะ
ยูซี่เก็บยูซี่เก็บ
ยูซี่เก็บ
ไปดูดิว่ามีเพื่อนปะหยิบไม่ติดเมื่อกี้ ไม่น่ามีแล้วนะเพื่อน ติ่มเก็บแล้ว
ได้ไหมผมไม่ได้น่าจะแขนติด
ไปโทษครับนะครับ
โทษครับโทษครับ ไม่มีเพื่อนละปะ
นี่
ไอ้เมฆอ๋อมาเข็ม
เราได้กี่ลูกอะ
ลูกเดียว
ลูกเดียว
เมื่อกี้เขาเก็บเลยเหรอกำลังไฟกันอยู่นะ
ใช่
ขมูไหนพี่
มันเก็บไวประมาณกี่วีวะไอเต็ม
เก็บประมาณ30
วิมั้งมา
อ๋อเหรอ30วิเหรอผมก็ไวนะก็ไวนะถ้าผมว่าไวอ่ะถ้าจุ่มแบบลงไปจุ่มกัน10 คนอ่ะยังไงก็ได้สักคนหนึ่งอ่ะ
หนูโดนถีบผมว่าเป็นแบบ
ผมว่ามันเก็บได้เพราะมันต้องมี
มันไม่เห็นตัวด้วยอ่ะใช่มันไม่เห็นตัวด้วยบางคนนะพี่
น้องเสี่ยงกับ section เกินเว้ยถ้าจะเก็บ
พวกที่เก็บน่าจะ section เกินเพราะว่าไม่เห็น
งั้นเราแต่ดอกเมื่อวานอ่ะมันก็โดนตีตาย
แต่แม่งมันไหวเฮียถ้าแบบว่า ยังไง
มูไหนอะพี่ เก็ต
เมฆเมฆเมฆคอมมูไหนเมฆ